นอนเพิงก่อนมีบ้าน ชีวิตเคยลำบากจนอาศัยบ้านคนอื่นนอน เปิดบ้านโหนธนากรเข้ามาอยู่ช่อง 7 ได้ 3 ปี ซื้อบ้านให้แม่ได้ถึง 2 หลัง โหนธนากรควักเงิน 10 ล้าน ซื้อบ้านให้พ่อแม่ ไม่น่าเชื่อว่าเข้ามาทำงานในวงการได้แค่ 3 ปี แต่ว่านักแสดงหนุ่มโหนธนากรจากช่อง 7 จะสามารถทำงานเก็บเงินซื้อบ้านให้ครอบครัวราคา 10 ล้านบาทได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเหตุผลที่หนุ่มโหนซื้อบ้านหลังใหญ่ราคาหลายล้านนั้น เป็นเพราะว่าต้องการเติมเต็มให้กับชีวิต ที่ในอดีตครอบครัวโหนไม่มีบ้านอยู่ ต้องอาศัยกำแพงบ้านคนอื่นสร้างเพิงเพื่ออยู่อาศัย ซึ่งหนุ่มโหนเล่าถึงเรื่องนี้ให้ฟังว่า งานละครเยอะมาก จบเรื่องนั้นต่อเรื่องนี้ มีเงินเก็บเยอะแค่ไหนแล้ว ผมอยู่วงการมา 3 ปี ก็ทำงานเก็บเงินซื้อบ้านได้ 2 หลังแล้วครับ แต่เป็นแบบนกน้อยทำรังแต่พอตัวนะ มีราคา 10 ล้าน 1 หลังแถวพระราม 2 และ 3 ล้านอีก 1 หลังเป็นทาวน์โฮมแถวสมุทรปราการ ที่ต้องซื้อเยอะเพราะว่าครอบครัวผมไม่ได้ร่ำรวย ครอบครัวติดลบมาก่อน ไม่มีบ้านอยู่ต้องอาศัยกำแพงบ้านคนอื่นเขา สร้างเพิงสังกะสีต่อออกมาเพื่อใช้อยู่อาศัย ครอบครัวไม่ได้ร่ำรวย แต่ตอนนั้นผมยังไม่เกิด แต่ผมจะได้ยินเรื่องนี้มาตลอด และพี่สาวคนโตเกิดทันตอนที่ไม่ได้ร่ำรวย เรารับรู้เพราะถูกกรอกหูมาทุกวัน จนเราเริ่มโตและหารายได้เป็นของตัวเอง ก็เริ่มเล่นดนตรี ร้องเพลงเพื่อหารายได้ครอบครัวก็เริ่มดีขึ้น และพอได้ทำงานในวงการ เริ่มมีเงินก้อนเล็กๆ จำนวนหนึ่งก็ซื้อบ้าน ทำให้สิ่งที่เป็นปมด้อยของเราตั้งแต่เด็ก อยากได้รองเท้า ชอบรองเท้า ตอนเด็กๆไม่มีเงินซื้อรองเท้าดีๆใส่ เพราะบ้านไม่มีฐานะ ทุกวันนี้อยากได้ก็ซื้อ มีเกือบ 200 คู่ ทำงาน 3 ปีแต่ซื้อบ้านได้ 10 ล้าน พ่อผมสอนว่าถ้ามีต้องรีบสร้าง ถ้าไม่สร้างตอนนี้จะสร้างตอนไหน เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ตื่นมายังมีลมหายใจก็ต้องทำในสิ่งที่อยากทำ ทำในสิ่งที่มีประโยชน์และได้อะไรกับมัน อย่างเช่นการตัดสินใจซื้อบ้านให้พ่อแม่ หลายคนก็ถามทำไมต้องหลังละ 10 ล้าน คือบ้านผมเป็นครอบครัวใหญ่ พี่น้อง 3 คนและมีพ่อแม่ พี่สาวคนโตเพิ่งแต่งงาน พี่สาวคนกลางก็กำลังจะแต่งงาน ผมก็เลยฮึกเหิมตั้งใจทำงาน